อยากจะสร้างบ้านแต่ว่ากลัวผู้รับเหมาจะหนีงานก็ทำสามอย่างนี้นะครับ อย่างแรกก็แบ่งงานออกมาเป็นส่วนๆนะครับ มีงานอะไรที่ต้องทำบ้างนะครับ ค่าของค่าแรงเท่าไหร่นะครับ ลองหาราคากลางของงานก่อสร้างดูนะครับ หลายคนก็จะรู้จักนะครับที่เราเรียกว่า บี โอ คิว นะครับ อย่างที่สองนะครับก็เอางานของข้อแรกนะครับมาแบ่งกันเป็นงวดๆนะครับ งานงวดไหนเสร็จนะครับก็จ่ายเงินเป็นงวดๆนะครับ เงินที่เราจ่ายให้ช่างนะครับจะได้ไม่มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะครับ อย่างที่สามก็พยายามใช้ชิ้นส่วนสำเร็จรูปให้มากที่สุดนะครับ จะทำให้งานก่อสร้างรวดเร็วขึ้นนะครับ ลดปัญหาทั้งเรื่องแรงงานแล้วก็พวกดินฟ้าอากาศด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครไม่อยากจะทำสามอย่างนี้นะครับ ก็สามารถจ้างบริษัทรับสร้างบ้านได้เลยนะครับ เขาก็จะดูเรื่องต่างๆที่ผมว่ามานี้ให้นะครับ ส่วนราคาจะถูกจะแพงหรือว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่าก็ไปว่ากันอีกทีนะครับ แล้วสำหรับใครที่คิดอยากจะสร้างบ้านเองนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยนะครับ แล้วก็ซื้อชิ้นส่วนปูนสำเร็จรูปจากผมก็ได้นะครับ แล้วในส่วนข้อหนึ่งข้อสองที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยไกด์ไลน์ให้นะครับ